อะไรอะเอาไม่หยุดหยุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนอะโอ้ยมันโดนเหยียบไปหน่อยนึงนี่ใช่ไหมเห็นไหมตัวมันขาดเลยอะ
พ่อเอ็มค่ะ
ปุ๊บว้าวพ่อเอ็มโดนพิษ ดูเฌอเบ็ทเฌอเบ็ท
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับวันนี้ก็เปิดเทอมวันแรกนะวันนี้ใครเรียนออนไลน์บ้างยกมือขึ้นโอ้โห ทุกคนได้เรียนออนไลน์เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะอยู่โรงเรียนเดียวกันเลยนะกรพิทักษ์ทุกคนเลยตอนแรกออมเล็ตเรียนโรงเรียนอะไรคะ
สารศาสตร์
ย้ายมากรพิทักษ์นะครับวันนี้เปิดเทอมแล้ว
พ่อเอ็มค่ะ
ใครทำการบ้านแล้วบ้างคะ
ออมเล็ต
ต้องส่งการบ้านด้วยนะ
ให้พ่อเอ็มค่ะ
ค่ะ
พ่อเอ็มค่ะแต่ว่าวันนี้พี่จะไปใส่ลูกเสือด้วย
อ๋อใส่ชุดลูกเสือด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นในป่ามืดๆกันดีกว่า เฮ้ยออมเล็ตอะไรอะออมเล็ตหยุดหยุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกือบโดนอะ อุ้ยแป๊บนึง
แม่หนูเหยียบไปแล้ว
อะไรนะ
แม่หนูเหยียบครึ่งนึงอะ
เอ้า แม่ต้นน้ำไปเหยียบมันเหรอ
เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเพิ่มขอดูหน่อยดิทำไมมันน่าสงสารนี้
ครึ่งเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่มเปิดไฟดูดิ
เนี่ย
โอ้ยมันโดนเหยียบไปหน่อยนึงนี่ใช่ไหมเห็นไหมตัวมันขาดเลยอะ
โอ้ยรถใช่
มันตายยังอะ
ยัง
เราจะช่วยมันกันไหม
ทุกคนคะ
เด็กๆเราจะช่วยมันไหม
รถค่ะ
อ้าวรถมาด้วย
ช่วยมัน
เราจะช่วยมันหรือเราจะฆ่ามันดี
ช่วยมัน
เราฆ่าไม่ให้มันทรมานดีไหม
ไม่
มันยังมีทางรอดใช่ไหม
ใช่
เราต้องช่วยมันนะรู้ไหม
ใช่
แต่รู้ไหมว่าบางคนน่ะวิธีการช่วยสัตว์เนี่ยคือการฆ่านะถ้ามันใกล้จะตายแล้วมันทรมานเราต้องช่วยฆ่ามัน ถ้าน้องๆเคยเห็นในหนังนะครับถ้าสัตว์บางตัวเขาทรมานมากอ่ะคนอาจจะไม่มีทางรอดแล้วคนก็ต้อง ช่วยฆ่ามันให้มันไปสบายให้มันไม่เจ็บนะครับเพราะว่าการเจ็บมันทรมานมากเลยนะเราจะทำยังไงดีอะจับมันตรงๆก็ไม่ได้นะ
ต้องหาถุงค่ะ
แต่รู้ไหมว่าถ้าจับกิ้งกือตรงๆเนี่ยเวลาตัวมันแตกอ่ะมันมีพิษนะมันจะทำให้ผิวเราไหม้ได้นะเมื่อก่อนเพื่อนเอ็มก็ไม่รู้พอหลังๆอ่ะมันเริ่มมีคนโดนพิษจากกิ้งกือนะซึ่งมันมีพิษจริงๆน้องๆต้องระวังถ้าไม่เชื่อพ่อเอ็มนะลองไป search ใน Google ดูเลย เราไปหาอะไรมาจับมันดีกว่าปะเร็วเราไปหาอะไรมาจับมันดิเฮ้ยอันนี้ได้เหรออันนี้คือปอกดาบนะ เราจะต้องช่วยมันนะ
แต่หนูจะไม่ใช้แล้วหนูเอาเอง
โอ้ยไม่ได้มันเล็กไป มันเล็กไปเดี๋ยวไปหาถุงในขยะกันดีกว่าปะ
โอ้ยมันหายใจได้
ไหน ใครอยากทำบุญช่วยกิ้งกืออ่ะเปิดขยะหน่อยสิ <laughs> เปิดหน่อยเปิดหน่อยไหนพ่อเอ็มดูดิ โอ้โหขยะเขาเก็บไปแล้วไม่มีถุงเลยเฮ้ยไม่มีถุงไม่เอามันสกปรกลูก
ในนี้มีไหม
ฮ้ยตรงนี้มีไหมตรงนี้มีไหม เฮ้ยมีถุงมีถุง อย่าเดี๋ยวเพิ่มหยิบเองมันสกปรกน้องๆอย่าเล่นนะครับนี่เรานี่มีถุงเราเอาถุงมาช่วยให้เป็นประโยชน์ดีกว่ามา
แก้ว
เราไปช่วยกิ้งกือกันมา
แม่มาออกก่อน
บอกแม่ตุนนะว่าหลังอย่าเหยียบสัตว์นะต้องดูดีๆนะสงสารมันแม่ตุนใช้อะไรเหยียบ เซิร์ฟเหรอ
สเก็ตบอร์ด
โอ้โหโดนสเก็ตบอร์ดแต่รอดมาได้นะครับเมื่อกี้พี่ออมเล็ตก็เหยียบนะเกือบเหยียบแล้วเหมือนกันเฉียดนิดเดียวเองเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราลอง
เสียแค่จะน้ำโดนเลย
เจ้ากิ้งกือเราจะช่วยเจ้าให้เข้าไปในป่านะ
เต็มตา
นะครับตอนนี้เราจะช่วยกิ้งกือแล้วนะครับ โดยที่ทุกคนนะครับมีส่วนในการช่วยกิ้งกือนะครับเมื่อกี้พ่อเอ็มถามว่าจะประหารมันหรือว่าจะช่วยมันทุกคนเลือกว่าอะไรครับ
ช่วยมันค่ะ
ทุกคนก็จะได้บุญในครั้งนี้นะครับและถ้าน้องๆกดไลค์ก็จะได้บุญด้วยนะครับมาเดี๋ยวเราช่วยกิ้งกือกัน
พ่อเอ็มค่ะ
ปุ๊บว้าวพ่อเอ็มโดนพิษดูครับ โอ้โหน่าสงสารมากเลยตัวมันแตกไปครึ่งนึงแต่มันน่าจะรักษาได้นะลึกๆเลยนะคนจะได้ไม่มาแกล้งมันไปเรากิ้งกือไปปล่อยกัน
ตรงนี้ดีกว่าป๊าป๊าตรงนี้เรามีหอยทอดเพื่อน
เฌอเบ็ทเฌอเบ็ท
กันอะไร
ไหน
ไปแล้ว
อ๋อโอ้ยหอยทากกำลังกินใบไม้เลยไม่เอาไม่ให้มันอยู่ด้วยกันหรอก
ไม่ใช่ใบไม้
เดี๋ยวเผลอๆมันอาจจะโดนมันจะมากินกิ้งกือได้เราเอากิ้งกือไปไว้ที่อื่นดีกว่าออมเล็ต
แม่
ตั้ง เราเข้าไปในป่านะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะ
ขอให้กิ้งกือพูดตามพ่อเอ็มพูดตามพ่อเอ็ม
ขอให้กิน
พูดตามพ่อเอ็มนะขอให้กิ้งกือ ตัวนี้
ตัวนี้
รักษาตัวเอง
รักษาตัวเอง
ให้หาย
ให้หาย
กลับมาแข็งแรง
กลับมาแข็งแรง
มีชีวิตอยู่ต่อไป
มีชีวิตอยู่ต่อไป
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
แล้วถ้ากิ้งกือหาย
แล้วถ้ากิ้งกือหาย
ขอให้พวกเรา
ขอให้พวกเรา
ได้บุญในการทำบุญครั้งนี้ด้วย
ขอให้พวกเราบุญครั้งนี้ด้วย
สาธุมา
สาธุ
ไปปล่อยแล้วนะครับเพื่อนๆขอให้เขารอดนะครับอึ๊บปล่อยไปแล้ว
ขอดูพี่เลย สาธุ
<laughs> เอาทิ้งขยะกันครับ
ดูของหนู ขยะแดงเลย
โอเคทุกคนทำบุญกันเสร็จแล้วนะครับเก่งมากๆเลยนะครับ
ออมเล็ตแล้ว
ดีนะที่ไม่ไปฆ่ามันนะครับเพื่อนๆถ้าเวลาเราเห็นสัตว์ บาดเจ็บเราต้องช่วยให้เขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆที่ถ่ายวันนี้ก็เป็นวันเรียนออนไลน์วันแรกนะครับเด็กๆก็คงเล่นกันไม่ดึกนะเดี๋ยวประมาณทุ่มกว่าก็คงเข้าบ้านแล้วเพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามาเรียนออนไลน์เรียนออนไลน์เนี่ยเหนื่อยคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยนะครับต้องคอยเฝ้าด้วยแล้วคุณพ่อคุณแม่ที่มีงานต้องทำเนี่ยยิ่งน่าสงสารเลยสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าทำร้ายอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับมันเป็นบาปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายออมเล็ตบ๊ายบาย